บาส NBA เช้านี้นะครับ มีการแข่งขันทั้งหมด 7 คู่ 2 คู่จาก 7 คู่ที่ฝ่ายทีพอยต์จะคัดสรรให้วันนี้จะเป็น 2 คู่ไหนไปตามชมรับฟังกันในคลิปกันได้เลยครับวันนี้แนวทางหน้าช่องเราให้ 3 คู่ เจ็บไป 2 มา 1 แต่ตัวที่มาก็คือตัวเน้นตัวเต็งตัว VIP ภายในครอบครัวนั่นก็คือให้ไปมองบนทางด้านโอกามา Thunder ซิตี้ปีนี้ใครตาม Thunder รับทรัพย์กันแบบกระจายลง 10 สนาม 10 นัด ได้ไป 8 นัด อะไรประมาณนี้ ผลงานดีจัดเมื่อเช้านี้ก็สูงปรี๊ดเลย แถมใครไปต่อ OKC ก็ยังได้อีกต่างหาก ส่วนอีก 2 คู่ที่ให้ไปก็ต้องกราบขออภัยอย่างสุดซึ้งครับสำหรับใครที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมนะครับ ปัดขวาตามรูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรือแอดไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 รับรองความสดชื่น การันตีกำไรมากกว่าขาดทุนอย่างแน่นอนครับ คู่แรกวันนี้เป็นบาสมีผลอันดับ 5 กับอันดับ 6 ในเวลานี้ ทางด้านเจ้าบ้านครับเมมฟิสกริซลี่หลังจากที่ปลดโค้ชไปแล้วโค้ชใหม่เข้ามาก็ยังแพ้อยู่ ตัวเต็มนะวันนี้ครับ ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลย ตัวหลังจามอแรนเนสบอนเวนเจเนแจ็คสันจูเนียร์สติอาดาม่าไอ้พวกนี้อยู่กันครบเลย วันนี้ครับต้องเปิดบ้านครับเจอทางด้านโกลเด้นสเตท Warriors แอบแปลกใจนะครับว่าตัวผู้เล่นของทางด้านเมมฟิสกริซลี่เนี่ยก็อยู่กันครบ แต่ทำไมวันนี้ครับทางด้านโกลเด้นสเตท Warriors เนี่ยบุกมาเป็นต่อตั้ง 5 แต้ม 5.5 ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของเมมฟิสตอนนี้นับวันยิ่งสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงนะครับ 5 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ไปถึง 4 เกม ผิดกับทางด้าน Golden State Warriors ครับ 5 เกมหลังสุดชนะไป 3 เกม วันนี้ทางด้าน Golden เองเนี่ยจะไม่มีแกรี่เพตันหรือเซคเคนนะครับที่จะไม่ได้ลงสนามอย่างแน่นอน ส่วนผู้เล่นคนอื่นเนี่ยพร้อมลงสนาม เจอกันยามใดเนี่ยคู่นี้สูสีกันตลอด ถึงแม้ว่าวันนี้ครับ Golden State เนี่ยจะบุกมาเยือนก็ตาม แต่แรงจูงใจทั้ง 2 ทีมเนี่ยยังมีอยู่ เมมฟิสเองเนี่ยก็ยังไม่อยากจะแพ้นะครับไม่อยากให้ตัวเองมาอยู่อันดับ 6 เนี่ยวันนี้ถ้าโกลเด้นชนะจะแต้มเท่ากันกับทางด้านเมมฟิสกริซลี่เลยทุกอย่างเท่ากันหมดชนะกับแพ้เนี่ยเสมอกันเลยนะครับ และมีความเป็นไปได้มากครับว่าวันนี้ทางด้านโกลเด้นสเตท Warriors เนี่ยจะบุกมา เอาชนะเมมฟิสกริซลี่แต่ปัญหาคือ 5 แต้ม 5.5 ตรงนี้เนี่ยดูแล้วยังสุ่มเสี่ยงอยู่ แต่คู่นี้ผมอยากให้มองบนๆดีกว่า 237.5 ตรงนี้ คิดว่าโกลเด้นกับเมมฟิสกริซลี่ที่เป็นบาสเร็วเนี่ยน่าจะผลิตสกอร์รวมกันได้มากกว่า 238 แต้มครับ ให้มองสู่ทางด้าน Golden State Warrior ได้เลยครับ และไปต่อคู่สุดท้ายครับ คู่นี้ 9 โมงเช้าเลย ไปคู่สายๆหน่อย เป็นทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตอันดับ 3 ของสายนะ เวลานี้ต้องเปิดบ้านเจอทีมอันดับ 7 อย่างมินนิโซตาทิมเวอร์วู ฟ ผลงานของวูฟ2เกมหลังสุดก็ชนะมาทั้ง2เกมเลยนะครับ ไม่ต่างกันเลยกับทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตก็ชนะมาเหมือนกัน2เกมวันนี้ rate เปิดมาที่3ช่วงตัวก็ถือว่าเปิดมาเบาใช้ได้ส่วนทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตเองก็ต้องมาดูกันว่าผู้เล่นอยู่กันครบหรือเปล่าดูจากรายงานรายชื่อตรงนี้เนี่ยก็ดูแล้วนะครับก็ยังอยู่กันครบนะมีขึ้นมาว่ายังไม่แน่ ว่าอาจจะส่งลงหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะส่งลงนะนิโคลายโจกิชจามาลเมอร์เล่อันนี้กอร์ดอนเนี่ยผมว่าน่าจะลงนะครับต้องมาเจอกับตาทีมบูฟที่แข็งแกร่งนะครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดกับดูดี้โกแบร์2คนเท่านั้นถ้าจับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดอยู่ทุกอย่างก็จบนะครับก็มองแล้วว่าวันนี้ทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตประสบการณ์ผู้เล่นดีกว่าอยู่ด้วยกันมานานนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดแชมป์มาก่อนนะก็มองว่า3แต้มที่เปิดมาทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตน่าจะผ่านไปได้ขอให้มองทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตที่3ช่วงตัวได้เลยครับถูกจะจัดขัดใจสวนใครที่ตามผมเลยวันนี้ขอทุกคนโชคดีเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ